สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่องของเราก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผู้ประกันตนม.40 นะคะ เช็คสิทธิ์เงินในบัญชีด่วนโอนแล้ว 5,000 บาทวันนี้คนมีสิทธิ์แต่ชื่อตกหล่นต้องทำอย่างไรนั้นเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิ์เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มจะได้รับเงินเยียวยาจากผลกระทบโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทโดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้นะคะ นางสาวรัชดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงรายละเอียดและโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ว่าจะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2564 นี้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่อยู่ในฐานทะเบียนภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 รวมถึงผู้ที่สมัครและจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมสำหรับ 13 จังหวัดแรกที่ประกาศล็อกดาวน์ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้สำหรับจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทราและนครศรีอยุธยาจะโอนเฉพาะผู้ที่สมัครและจ่ายเงินสมทบก่อนวันที่ 3 สิงหาคม 2564 เท่านั้น ส่วน 19 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ทีหลังสำหรับผู้ที่สมัครใหม่ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 ต้องรอพิจารณาอนุมัติเงินจากผู้ประชุมคณะรัฐมนตรีและใช้เวลาโอนมายังประกันสังคมโดยคาดว่าจะจ่ายได้ภายในวันที่ 15 กันยา ส่วน 19 จังหวัดที่ยังไม่สามารถและชำระเงินสมทบภายในวันที่ 24 สิงหาก็คือวันนี้นะคะ ก็จะได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ ตาก ชลบุรี ฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่มีสิทธิ์แต่ตรวจสอบไม่พบหรือไม่ได้รับสิทธิ์โอนเงิน ซึ่งถือเป็นกลุ่มตกหล่นอาจเกิดจากปัญหาเช่น ชื่อนามสกุลในสมุดบัญชีธนาคาร สะกดผิดหรือไม่ตรงกับชื่อในทะเบียนราษฎร หรือบัญชีมีปัญหาทำให้ไม่สามารถโอนเงินได้ กลุ่มตกหล่นดังกล่าวสามารถส่งเอกสารเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องที่ประกันสังคมจังหวัด หรือโทร 1506 ในกลุ่มตกหล่นจะโอนเงินเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมนี้ และมีระยะเวลาโอนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ส่วนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะมีไทม์ไลน์การโอนเงินตามเลขบัตรประชาชนดังนี้นะคะ วันที่ 24 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 10 ถึง 16 วันที่ 25 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 17 ถึง 34 26 สิงหาคม 2564 โอนให้แก่ผู้ที่มีบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 35 ถึง 89 นะคะ ก็ตามนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ตกหล่นก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเช็คสิทธิของท่านเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ทางแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณการรับชมรับฟังทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ